ในการทดสอบโปรแกรมนี้นะครับ ครูก็ได้ปรับเปลี่ยนนะต้องปรับเปลี่ยนโปรแกรมนี้ ทีนี้ที่จะปรับเปลี่ยนโปรแกรมนะครับก็คือในบันทึกนี่ครับในบันทึกเนี้ยต้องปรับเปลี่ยนแน่นอน เพราะว่านี่ครับ ใน text 8 text 9นะครับ เลขที่ชั้นให้ครบนะ text 8 text 9นะครับในนี้ text 8 text 9ให้ชั้นให้ครบ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ครบก็ exit ออก exit sub ออก แล้วถ้า text 8 text 9ไม่เท่ากับค่าว่างนะครับ text 7 text 7ต้องเท่ากับ text 1นี่ครับ text 7ที่อยู่ข้างล่าง text 6เนี่ยต้องเท่ากับ text 1ก็คือให้โอนข้อมูลเข้ามาใส่ใน text 7เลย เสร็จแล้วก็ end if แล้วก็นะครับ นี่นะครับ เราเปลี่ยนแปลงก็คือนำ if นะครับนำ if เนี้ยมาไว้ตรงนี้ ทุกที if จะไว้ด้านล่างตรงนี้ครับนะนี่ครับไว้ด้านล่างนี้มาเปลี่ยนไว้ตรงนี้นะครับ แล้ว addt 2 enable true นะครับ นี่เราเปลี่ยนแค่นี้เองนะครับนะเสร็จไว้แล้วอีกจุดหนึ่งตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ให้อย่าลืมครับพอไม่เท่าค่าว่างเสร็จปุ๊บ text 7ต้องเท่ากับ text 1นะครับ โอนข้อมูลจากชื่อนักเรียนเข้ามาใส่ในประวัติชั้นเรียนเลย แล้วอีกอันหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนครับ นี่คือ record หรือ save ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับตะกี้ที่เซฟไม่ได้ก็เพราะว่าครูลืมเปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็น ADOT 2 ครับ ต้องเป็น ADOT 2 ตะกี้ใส่ไป ADOT 1 ถึงบันทึกไม่ได้นี่ครับ แล้วเฟรม2 enable false แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ทีนี้เวลาจะลบโปรแกรมลบนะครับ เราต้องค้นหาก่อน ทีนี้การค้นหาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ครูก็เพิ่มว่าค้นหาจากรหัสนักเรียนนะครับ เพราะว่านักเรียนแต่ละคนรหัสนักเรียนจะไม่มีการเท่ากันนะครับ รหัสนักเรียนก็คือจากตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้พอเราบันทึกปุ๊บจะมีรหัสให้อัตโนมัติเลย ค้นหาจากรหัสนักเรียน เพราะนั้นเวลาเราค้นหาเราค้นหาตรงชื่อนี้ก่อนว่าจะลบใคร เสร็จแล้วมันก็มีรหัสขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็มาค้นหาตรงนี้แล้วใส่รหัสแล้วสามารถลบได้นี่ครับ ทีนี้ลองมาดู ว่าปฏิบัติการจริงๆแล้วเป็นอย่างไร ตอนนี้ข้อมูลจะมีอยู่2ระเบียนครับ ดูใน นี้ด้วย ลองรัน ข้อมูลจะมี2ระเบียนนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูว่า ตรงโปรแกรมเนี่ยครับ เริ่มแต่ เราทำการ นะครับบันทึกใคร นะครับ เราก็ สมมติว่าเราจะเพิ่มข้อมูลใคร ปานีเทียนหอม สมมตินะครับสมมติอันนี้สมมติ เราอยากบันทึกปานีเทียนหอมเราก็ใส่ชื่อปานี ตรงนี้ครับ แล้วก็กด ค้นหาชื่อ นี่จะพบ1รายการ เห็นไหมครับ รหัสนักเรียนนะครับรหัสนักเรียนเนี่ยเขาจะ13เป็นเลข13ครับ นะ เพราะนั้นเราจะเพิ่มข้อมูลตรงนี้เพราะนั้นรหัส13ก็จะแทรกเข้ามาอยู่ ตรงนี้ครับ ในรหัสนักเรียนตรงนี้รหัสนักเรียนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเพิ่มข้อมูล ปานี นะครับ อยู่ เลขที่ สมมติเลขที่5ชั้นม.3 ห้อง 3 ช่วงชั้นที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ครูประจำชั้น ครูวรัญ ญา มีรอด ครับ เมื่อเราใส่ครบแล้วนะครับ เราก็ไปที่คำสั่งคำว่าบันทึกครับ นี่ นะครับเห็นไหมครับ ว่ารหัสของ ปานีจะถูกใส่นี้อัตโนมัติโดยที่คำสั่งที่ว่า text 7 นะครับเท่ากับ text 1นะครับตรงนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า เรารู้ว่าปานีเนี่ย รหัส13ใช่ไหมครับเนี่ยรหัส13เราต้องการจะค้นหา เราก็ค้นหา ตามรหัสเราใส่เลข13เลยครับเพราะนักเรียนแต่ละคนไม่มีรหัสซ้ำกันอยู่แล้ว นี่จำนวนที่พบ1รายการ แล้วกดปุ่มแสดงนี้เตือนเฉยๆครับเสร็จแล้วถ้าเราจะแก้ไข เราสามารถ กดแก้ไขตรงนี้ได้เลยว่าจะเปลี่ยนเป็น ห้อง2 เราบันทึกเลยครับ เห็นไหมห้องก็เป็นห้อง2นะครับ ทีนี้ลองแสดงข้อมูล กลับที่เดิม นี่เราค้นหาใหม่ถ้าจะลบนะครับ13กดโอเค โอเค นี่เป็นการให้เตือนเฉยๆครับ เสร็จแล้วเราทำการลบครับนี่ ตัวเนี้ย เราทำการลบ รหัส13คือของปานี ซึ่งเราจะไม่เอาแล้ว เราก็คลิกลบครับแล้วถามว่าต้องการลบตามรหัสนักเรียนนี้ใช่ไหม คือรหัส13นี่ครับรหัส13นี้บอก yes นะครับ ก็จะถูกลบออกไปนะครับแล้วก็แสดงข้อมูล แค่นี้เองครับก็เป็นการ นะ จัดการเรื่องการบันทึกข้อมูล เนี่ยครับตอนที่เราทำอย่างนี้ครับ จะยากตรงนี้เองจะยากขั้นแรก ในฟอร์มต่อไปแล้วก๊อปวางก๊อปวางกันครับเพราะนั้นเห็นไหมว่าครูจะทำตั้งแต่ โปรเจกต์1 2 3 แล้วมาโปรเจกต์4โดยที่จะให้ทำการ Copy มาครับเพราะเราทำโปรเจกต์แรกเนี่ยเราทำ โอ้มีเยอะแยะเลยด้วยความ คิดความอะไรต่างๆ พอมาโปรเจกต์นี้เราใช้ก๊อปวางก๊อปวางครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพราะฉะนั้น การทดสอบการรันโปรแกรม นะไอฟอร์มนะครับบันทึกประวัติชั้นเรียนก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทดสอบ นะครับหน้ารายละเอียดกันเรามาสร้างหน้ารายละเอียดกันนะครับ แล้วทีนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะจบนะครับ เราลงมาเซตตรงนี้ก่อน เลือกเซตนี้กันครับโปรเจกต์ แล้วก็เลือก นี่ครับเลือกไอ้ Startup ก่อน เลือกเป็น Form First เดี๋ยวเราทดลองดู ทีนี้ เราลองเปิดนะครับ ตอนนี้มี2ฟอร์มแล้ว ทดลองดูครับ เข้าสู่โปรแกรม ใส่ username password ตกลง ทีนี้นะครับ เราบันทึกข้อมูลชื่อนักเรียน มีแล้วเห็นไหมครับ ต่อไปเราบอกว่าจะเปิด ประวัตินักเรียน นี่ครับประวัติชั้นเรียนก็มีอีกแล้ว นี้มาดูตรง Windows ครับ อ๋อ แสดงตรง Windows List ยังไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวเราลองสามารถไปแก้ไขนะครับที่ Windows List ได้ บันทึกประวัติชั้นเรียน เพราะเดี๋ยวต้องมี Windows List อีกครับ ชื่อนักเรียน นะครับ แต่ตรง Windows List ที่ต้องผิดพลาดตรงนี้แน่นอน เดี๋ยวเราลองมาแก้ไขดู ไปที่ MDI Form เมนู Editor ตรง Windows อ๋อ นี่ครับ ไม่ได้ใส่ Windows List นี่ ใส่โอเค ปิดครับ แล้วก็บันทึกไว้ก่อน การหาย นี่ครับ แล้วลองใหม่เข้าใหม่ เข้าสู่โปรแกรม แล้วก็เลือกนะครับ บันทึกข้อมูล จะเปิดชื่อนักเรียนก่อน อ้าว ชื่อเรียนขึ้นมาแล้ว ทีนี้เปิดประวัติชั้นเรียน นี่ครับ ทีนี้ลองดูที่ Windows นี่นะครับ จะมีชื่อแล้ว เราอยากเปิดไหนเราก็คลิกกันนั้น นี่เลือกได้เลยไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับหน้าฟอร์มคือเป็น MDI ชายนะครับ มันจะมีลักษณะคุณสมบัติพิเศษลักษณะอย่างนี้นะครับทำให้เราสามารถเลือกได้ ไม่ต้องไปทำเป็นหน้าเมนู เหมือนที่เราทำไอ้โปรเจกต์ 1 2 3 เลยครับ ใช้อย่างนี้จะสะดวกกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำนะครับฟอร์มรายละเอียดเพื่อออกรายงานกัน ซึ่งค่อนข้างจะละเอียดซับซ้อนเหมือนกันนะครับ